ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พารายการโต๊ะหนูแหม่มเรตติ้งพุ่งสูงสุดตั้งแต่ทำรายการมาครับ ล่าสุดครับทุกคนหลายคนคงได้เห็นแล้วนะครับ ในรูปแบบรายการที่เป็นรายการนั่งทอล์กนั่งคุยครับ มีบอสโจแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยร่วมรายการด้วยครับ ล่าสุดนะครับทางแฟนเพจของโต๊ะหนูแหม่มครับหรือรายการโต๊ะหนูแหม่มตอนนี้นะครับยอดวิวการไลฟ์สดทะยานสู่ หนึ่ง ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นวิวสูงสุดเลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับทาง YouTube เนี่ยนะครับก็โอ้โห สามแสนแปดหมื่น วิวครับทุกคนเรียกได้ว่าเรตติ้งเนี่ยสูงทั้งแฟนเพจแล้วก็ทั้ง YouTube เลยนะครับสำหรับรายการโต๊ะหนูแหม่มนะครับหลายคนคงได้เห็นไปแล้วนะครับว่ารูปแบบรายการเนี่ยเป็นรูปแบบที่ถามสารทุกข์สุขดิบ ถามความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับการเป็นมาต่างๆของศิลปินท่านนั้นครับเรียกได้ว่านะครับบอสโจแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยตอบคำถามไว้ได้ดีมากๆครับในรายการโต๊ะหนูแหม่มครับทุกคนเรียกได้ว่าในขณะที่ไลฟ์สดนะครับคนดูเยอะมากๆโอ้โหคนเนี่ยโอ้โหเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์เรียกได้ว่าแชทแตกกันเลยทีเดียวครับสำหรับนะครับในการไลฟ์สดนะครับทางแฟนเพจโต๊ะหนูแหม่มครับทุกคนเรียกได้ว่าพารายการโต๊ะหนูแหม่มเนี่ยเรตติ้งพุ่งกระฉูดมากๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับในส่วนของพี่หนูแหม่มนะครับในรายการน้องชื่นชมน้องหนักมากและพี่หนูแหม่มเนี่ยก็ได้ถามถึงความรู้สึกอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงที่ตัวเองเนี่ยนะครับโด่งดังแล้วก็ตอนนี้กลายเป็นมหาชนไปแล้วเนาะซึ่งอุ๋งอิ๋งก็บอกว่าดีใจแล้วก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่สนับสนุนน้องจนมาถึงทุกวันนี้แล้วก็ก้าวไปพร้อมกันกับความสำเร็จของน้องในความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งนั่นเองครับทุกคนซึ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยตอบเอาไว้ได้ดีมากๆเลยนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะทุกคนไม่ว่าน้องจะไปที่รายการไหนนะครับณตอนนี้ถือได้ว่าไปช่อง Workpoint เนี่ยหลักๆเลยครับไม่ว่าจะไปอยู่ในรายการไหนนะครับรายการนั้นก็คือเรตติ้งพุ่งสูงมากๆครับทุกคนเช่นเดียวกันกับรายการล่าสุดที่น้องไปออกนะครับเมื่อเมื่อวานนี้นั่นก็คือรายการก่อนบ่ายคลายเครียดครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยออกแวบเดียวนะครับในตอนแรกถือได้ว่าน้องออกน้อยมากๆแต่นะครับทุกคนคนที่เข้าไปรอดูน้องเนี่ยถือได้ว่าเยอะมากๆตอนนี้ก็คือยอดวิวเนี่ยสูงมากๆครับทุกคนเนาะสูงมากๆจริงๆของรายการก่อนบ่ายคลายเครียดนะครับในช่อง YouTube เนาะเพราะฉะนั้นแล้วอุ๋งอิ๋งก็คือแบบว่าไปโผล่ที่ช่องไหนไปโผล่ที่จอแก้วจออะไรต่างๆเนี่ยทุกคนแฟนคลับ เอฟ ซี ก็คือแห่เข้าไปให้กำลังใจแห่เข้าไปดูแห่เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปชมกันเยอะแยะมากมายถล่มทลายกันเลยทีเดียวนะครับเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับรายการเนี่ยถือว่าจ่อคิวเข้ามาเยอะมากๆนะครับในส่วนของคอมเมนต์ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับหลายคนก็เข้ามาบอกกับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนาะว่าน้องเนี่ยกำลังจะได้ขึ้นปกนิตยสารดังครับอันนี้ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงอะไรแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามารอดูทางผู้บริหารเนาะเขาออกมาพูดหรือออกมาชี้แจงดีกว่าครับทุกคนตอนนี้ก็คือมีข่าวออกมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยว่าน้องจะไป รายการนั้นรายการนี้และล่าสุดคอมเมนต์ก็คือมีหลายคอมเมนต์นะไม่ใช่มีแค่คอมเมนต์เดียวนะที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยได้เอามาพูดนะครับก็มีหลายคอมเมนต์เหมือนกันว่าน้องกำลังจะได้ขึ้นปกนิตยสารของจังหวัดหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจหรือเป็นนิตยสารของอ่าทางบันเทิงอะไรนี้เราก็ไม่แน่ใจแต่ว่าอุ้มอุ้มอิ้มข่าวกระแสคิดว่ามีแน่นอนแหละถ้าแฟนคลับมาคอมเมนต์ทางช่อง YouTube เนาะทุกคนก็ถือได้ว่าตอนนี้อุ๋งอิ๋งไปสร้างเรตติ้งให้กับวงการบันเทิงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับทำเอาคนอีสานคนบ้านอย่างเราๆเนี่ยนะครับทุกคนคนบ้านๆเนาะอย่าง เอฟ ซี หมอลำแฟนคลับเนี่ยได้เข้าไปดูวงการบันเทิงมากยิ่งขึ้นเนาะอย่างล่าสุดพี่เอมมี่แม็กซิมเนี่ยก็โอ้โหมาติดน้องแล้วแล้วก็ตอนนี้แต่งกลอนให้น้องยกให้น้องเป็นเจ้าชีวิตไปแล้วนะครับถือได้ว่ามาตี วงการบันเทิงเนี่ยกระจุยเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะแล้วก็คนรักน้องทั้งวงการเลยก็ว่าได้ครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะน้องเข้าไปในรายการก่อนบ่ายคลายเครียดครับเรียกได้ว่าน่ารักมากๆแล้วก็สร้างสีสันให้กับรายการได้ดีมากๆแค่มีหน้าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโผล่ออกมานะครับแฟนคลับบอกว่าอะไรนะแฟนคลับมาคอมเมนต์ ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสบอกว่าแค่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเดินผ่านกล้องแว็บเดียวก็เข้าไปดูใช่ไหมครับแค่อุ๋งอิ๋งผ่านเดินผ่านกล้องแว็บเดียวก็เข้าไปดูนะสำหรับ เอฟ ซี ที่มาคอมเมนต์นะครับโอ้โหแน่นอนจริงๆนะครับแล้วก็ตอนนี้นะเดี๋ยวอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยจะเข้าไปเช็คในรายการก่อนบ่ายคลายเครียดให้นะครับว่าตอนนี้เนี่ย ยอดวิวเท่าไหร่แล้วนะครับเดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันเลยนะครับทุกคนเนาะก่อนบ่ายคลายเครียดวันนี้นะครับแต่คิดว่านะครับน่าจะหลายแสนแล้วนะเพราะว่าที่พี่พี่วิมดูล่าสุดเนี่ยก็หลายแสนแล้วนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ยอดวิวเท่าไหร่นะครับทุกคน โอ้โหนะครับทุกคนยอดวิวตอนนี้ก็คือทะยานสู่ สามแสน นะครับในช่อง YouTube นะในช่อง YouTube ของก่อนบ่ายคลายเครียดครับทุกคนก็ถือว่าสูงมากๆแล้วก็เดี๋ยวมาเรามารอลุ้นกันว่าติดในมาแรงหรือเปล่านะครับเพราะว่าน้องเนี่ยไม่ว่าจะไปที่ไหนเนาะไม่ว่าใครจะพูดถึงก็ติดหนึ่งในติดในมาแรงหมดอย่างพี่เอมมี่แม็กซิมเนี่ยติดในมาแรงสองรอบแล้วนะครับทุกคนติดสองรอบแล้วนะสำหรับพี่เอมมี่แม็กซิมไลฟ์สดแล้วก็พูดถึงน้องแต่งกลอนให้น้องครับทุกคนแฟนคลับ เอฟ ซี ให้ความสนใจมากเลยเนาะเพราะว่าดาราสาวเนี่ยมาพูดถึงน้องนะครับแล้วก็ทำให้คนในวงการอยากรู้จักน้องมากขึ้นอย่างนักข่าวก็อยากมาสัมภาษณ์น้องในวันที่สิบนี้เนาะเห็นว่าพี่เอมมี่เนี่ยจะมาสัมภาษณ์น้องด้วยจะมาอ่ามาเยี่ยมน้องมาเซอร์ไพรส์น้องในวันที่สิบนี้นะครับแต่ว่าคิดว่าไม่เซอร์ไพรส์แล้วนะแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยคงไปบอกน้องแล้วนะสำหรับพี่เอมมี่นะครับทุกคนเรียกได้ว่านะครับนักข่าวเนี่ยโทรหาพี่เอมมี่สายไหมกันเลยทีเดียวนะครับบอกว่าเออเธอไปรู้จักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ยังไงทำไมรู้จักฉันอยากไปเจอมากเลยฉันอยากเข้าไปสัมภาษณ์บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจอีจันเนาะช่อง Workpoint อ่าต่างๆดาราเดลี่ต่างๆนะครับที่อยากจะไปสัมภาษณ์น้องในวันที่สิบนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวเลยครับทุกคนเตรียมตัวว่ากองทัพข่าวเนี่ยจะไปสัมภาษณ์น้องในวันที่สิบเนี่ยจะเยอะขนาดไหนแล้วก็น่าติดตามขนาดไหนนะครับก็ช่วงนี้ก็คือกระแสไม่มี drop จริงๆเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะไม่ว่าจะเคลื่อนไหวไปไหนไม่ว่าจะทำอะไรแฟนคลับก็เข้าไปให้กำลังใจแล้วก็เข้าไปแบบว่า สสนับสนุน support น้องเสมอนะครับเนาะแค่ไลฟ์สดไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยโอ้โหคนก็โอนมาลัยน้ำใจไปให้แทบจะล้นคอแทบจะคอหักกันเลยทีเดียวนะครับนะก็ดีใจกับน้องมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนาะก็เอาในเรื่องของเรตติ้งของรายการต่างๆมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับฟังกันแล้วกันเนาะสำหรับโต๊ะหนูแหม่มตอนนี้ก็ทะยานสู่หนึ่งล้านแล้วนะครับก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง fever จริงๆนะครับแล้วคิดว่าทางรายการก็น่าจะอึ้งพอสมควรอยู่นะครับตั้งแต่ไลฟ์สดเนาะทุกคนถือได้ว่าคนดูเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็วันนั้นเนาะใครที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ในช่วงโฆษณาเนาะทุกคนก็ถือได้ว่าเป็นเป็นเป็นอะไรที่ดีไปด้วยเขาได้ขายไปด้วยเนาะทุกคนเนาะในช่วงที่น้องไปออกนะครับทุกคนเนาะตอนนั้นก็คือคนดูเยอะมากๆเลยนะครับก็เป็นผลผลดีกับทางรายการนะครับที่น้องไปออกเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้รายการจ่อคิวมาเยอะมากๆเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันแล้วก็มารอให้กำลังใจน้องกันในทุกๆในทุกๆก้าวแล้วทุกคนในทุกๆอริยบทของน้องที่ ได้ไปอยู่ในจอแก้วจอเงินต่างๆเดี๋ยวเรามารอแบบดูมารอให้กำลังใจกันแล้วก็วันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็เก็บชั่วโมงบินเนาะตอนนี้น้องกำลังแบบว่าเก็บชั่วโมงบินแล้วกันครับทุกคนเนาะกำลังฝึกแสดงกำลังฝึกร้องฝึกรำต่างๆแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยก็ให้กำลังใจน้องเหมือนเดิมครับทุกคนเนาะก็ส่งกำลังใจไปให้น้องในทุกๆก้าวด้วยกันแล้วกันสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะสำหรับพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสวันนี้เนาะก็เอาคลิปนี้มาบอกทุกคนนะครับว่ากระแสน้องยังแรงอยู่แล้วก็ปังมากๆเรตติ้งพุ่งกระฉูดทุกรายการนะครับก่อนจะไปคลิปนี้ครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนนะสนับสนุนอุ้มอิ้มได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับรักทุกคนนะครับ